สวัสดีครับ อยู่กับผมบังนัทลั่นทุกโพยฝากทุกท่านกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องบังนัทไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสามวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามคู่ที่บังนำมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเกาโชซีเรียอิตาลี และก็ลีกเดอฝรั่งเศส โดยคู่แรกครับผมแมนยูพบกับเอเวอร์ตันคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามคู่ที่สองโตริโน่พบกับโคโมครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งและคู่สุดท้ายครับคู่ที่สามแลงพบกับมองปริเย่คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้า แล้วตอนที่บังเลือกมาบังก็ไม่ได้สังเกตนะครับผมตาสโมสรสามคู่นี้ครับแบ่งฝั่งชัดเจนเลยครับตาสโมสรแดงกับน้ำเงินเลยนะครับวันนี้นะครับก็เลือกกันไปเลยครับใครอยู่แดงหรือน้ำเงินกันไปนะครับผมเอาละครับก็ก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์นะบังก็ขอฝากนิดนึงครับผมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวนะครับผมทักมาสอบถามบังได้นะครับที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับผมหรือง่ายกว่านั้นครับเพียงคุณคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับทักทายกันมานะเดี๋ยวบังจะแนะนำช่องทางการลงทุนดีๆให้กับทุกท่านเลยนะเอาละครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันคู่แรกเลยนะครับผมแมนยูพบกับเอเวอร์ตันนะครับผมสองทีมนี้ครับผมเจอกันมานะครับสิบนัดหลังสุดในช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเป็นทางแมนยูครับผมที่เอาชนะไปถึง หก เกมเสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง ต้องบอกเลยว่าเหมือนบอลแพ้ทางนะครับไม่ว่าจะแมนยูจะอยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับโค้ชไหนนะครับการเจอกันก็ยังเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะส่วนฟอร์มของทางแมนยูครับผมห้านัดหลังสุดนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะชนะ สาม เสมอ สอง และยังไม่แพ้นะครับผมโดยเป็นการชนะซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ ชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ชนะไบรตัน สี่สอง แต่ สอง เกมล่าสุดฟอร์มบฟอร์ม drop ไปนิดนึงนะครับผมเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองสอง แล้วก็เสมอกับสเปอร์ไป สองสอง นะครับผมโดยใน ห้า เกมนี้ครับผมยิงไป สิบสอง เสีย เจ็ด นะครับสำหรับแมนยูส่วนฟอร์มในบ้านครับ ห้า นัดหลังสุดแพ้ไปเกมเดียวที่เหลือชนะรวดทั้ง สี่ เกม โดยเป็นการแพ้ให้กับอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะครับชนะเบอร์ลี่ สามสอง ชนะเชลซี สองหนึ่ง ชนะซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ และก็ชนะไบรตัน สี่สอง โดยใน ห้า เกมในบ้านครับผมยิงไป สิบเอ็ด เสีย หก นะครับสำหรับแมนยูส่วนผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับฟอร์มล่าอ่าห้านัดหลังสุดนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพอใช้ได้ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกมนะครับฟอร์มไม่แน่นอนสักเท่าไหร่โดยเป็นการชนะคริสตัลพาเลซครับ สองหนึ่ง แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ แพ้สเปอร์ สามศูนย์ เสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง นัดล่าสุดชนะฟูลแลมในบ้านครับ สองศูนย์ โดยใน ห้า เกมครับผมยิงไป ห้า เสีย เจ็ด นะครับสำหรับเอเวอร์ตันและฟอร์มเกมเยือนครับ ห้า นัดหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวและเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยเป็นการชนะวูฟแฮมตันครับ สามสอง นะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูล สองหนึ่ง แพ้ให้วูฟแฮมตัน สองศูนย์ แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ แล้วก็เสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับโดยใน ห้า เกมเยือนครับยิง ห้า เสีย เก้า นะครับสำหรับทางเอเวอร์ตัน ก็ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างแมนยูมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านะครับในช่วงห้าเกมล่าสุดนะครับส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันครับของสองทีมนี้นะครับก็แมนยูอยู่อันดับสิบนะครับแข่งสิบเอ็ดเกมชนะห้าเสมอสามแพ้สามยิงสิบเก้าเสียสิบแปดนะครับมีสิบแปดแต้มนะครับถ้าเกมนี้ชนะนะก็จะโดดขึ้นไปอยู่อันดับสี่นะครับผมมียี่สิบเอ็ดแต้มส่วนทางเอเวอร์ตันครับผมอยู่อันดับสิบสามนะครับไม่ห่างกันแข่งสิบเอ็ดเกมชนะสี่เสมอสามแพ้สี่ยิงสิบสองเสียสิบสามมีสิบห้าแต้มครับถ้าเกมนี้เอเวอร์ตันชนะนะครับก็จะถีบตัวเองขึ้นไปอยู่ในโซนอันดับแปดถึงอันดับ อ่า แปดถึงสิบเอ็ดนะครับอยู่ประมาณนี้ก็ไปดู ผลประตูได้เสียกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับทางเอเวอร์ตันนะส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมายกให้ทางแมนยูครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับผมต่อราคาครึ่งควบลูกเป็นราคาน้ำขาวครับซึ่งเป็นราคาที่ทางแมนยูมีโอกาส มากกว่านะครับผมมีโอกาสมากกว่าแต่ราคาปัจจุบันครับผมราคายังคงยืนพื้นอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับทุกเจ้านะครับแต่ตอนนี้มีราคามีการปรับราคาน้ำครับจากขาวมาเป็นลบสิบนะครับแล้วมีการปรับค่าน้ำให้กับแมนยูสูงขึ้นนะครับแล้วก็ปรับค่าน้ำให้เอเวอร์ตันลดลงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูสีกันนะครับสำหรับ ทั้งสองทีมนะแต่ในส่วนของราคาหน้าเสือคู่นี้จะเป็นเช่นไรครับราคาจะเป็นแบบไหนเราไปดูกันครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาก็เป็นทางแมนยูครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำลบสิบนะครับผมตรงนี้ก็จ่ายน้ำเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบหกนะครับซึ่งเป็นราคาที่สูสีนะครับก็สามารถจริงๆก็สามารถเลือกได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมและในส่วนของราคาทองครับอย่างครึ่งลูกนะครับตรงนี้ก็เป็นราคาน้ำอ่าแห้งๆสำหรับทางแมนยูนะครับจ่ายที่หกสิบแปดนะครับผมส่วน อ่าหนึ่งลูกเป็นราคาน้ำคูณสองนะครับจากราคาทีแรกนะครับครึ่งควบลูกเนี่ยเป็นราคาน้ำขาวเปิดมาเป็นขาวนะครับน้ำขาวแล้วก็ไหลลงมาเป็นครึ่งควบลูกลบสิบแล้วราคากลางตอนนี้ก็เป็นครึ่งควบลูกลบสิบนะครับจะได้เปรียบตอนนี้มาให้สูสีเท่าให้สูสีกันทั้งสองทีมนะครับผมแต่ราคาหนึ่งคูณสองครับตรงนี้ครับเขายังมองกันว่าแมนยูมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่านะครับโดยจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับผมส่วนทางเอเวอร์ตันจ่ายสูงถึงสี่บาทหกสิบสตางค์แล้วเสมอจ่ายที่สามบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับผมถ้ามองในส่วนของราคาเนี่ยก็ต้องมองว่าราคาสูสีกันนะครับจริงๆก็สามารถลองได้นะครับสำหรับทางเอเวอร์ตันในราคาต่อครึ่งควบลูกแต่ถ้าหากเทียบฟอร์มการเล่นนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติการเจอกัน แมนยูก็ทำได้ดีกว่านะครับเหมือนบอลแพ้ทางนะและ ฟอร์มเย่าเยือนนะครับในบ้านของทางแมนยูก็ทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงห้าเกมหลังชนะสี่แพ้หนึ่งส่วนทางเอเวอร์ตันครับผมเกมเยือนไม่ดีนะครับก็ และเกมนี้ก็ไปเยือนทางแมนยูด้วยนะครับอ่าและสถิติการเจอกันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นครับบังก็ยังมองว่าทางแมนยูที่วันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับก็ยังน่าลุ้นน่าเชียร์มากกว่านะครับดังนั้นคู่แรกครับบังขอแนะนำเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับใครชอบแมนยูก็กดหนึ่งส่วนใครชอบเอเวอร์ตันกดสองนะครับผมเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปสำหรับคู่แรกนะครับผมอ่าและส่วนท่านใดนะครับผมที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็ทักมาได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับผมอย่าลืมแอดนำหน้านะทักทายกันมาและเดี๋ยวบางจะดึงเข้ากลุ่มให้เอาละครับก็เดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับไปครับผม และสำหรับคู่ที่สองนะครับโตริโน่พบกับโคโมนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งและส่วนผลงานของสองทีมนี้ครับเจอกันนะครับเจ็ดนัดล่าสุดนะครับก็อยู่ในช่วงปี สองพันสาม นะครับจนถึง สองพันสิบสอง แล้วก็หายกันไปเลยนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีในปีอ่า สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยโตริโน่ครับในเจ็ดเกมนี้โตริโน่เอาชนะไปได้สี่เกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองเกมนะครับถ้านับย้อนในอดีตเนี่ยโตริโน่ก็ทำได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าปัจจุบันนะครับในเกมในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็บ้านใครบ้านมันนะครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งเกมนะครับชนะกันไปคนละหนึ่งเกม ส่วนตอนนี้ครับฟอร์มของเจ้าบ้านครับห้านัดหลังสุดครับอ่าฟอร์มไม่แย่นะครับผมชนะสองเสมอสามและยังไม่แพ้ครับโดยเป็นการชนะโตอานาโปลีนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเจนัว สองหนึ่ง นะครับ <coughs> เสมอโบโลนโบโลญญานะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอปีซ่า สองสอง แล้วก็เสมอกับยูเว่นะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงสามเกมหลังเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปนะครับสำหรับทางโตริโน่และในห้าเกมนี้ครับยิงห้าเสียสามนะครับผมส่วนฟอร์มในบ้านครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าค่อนข้างดีอยู่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับอารันตันแอตแลนตานะครับ สามศูนย์ ชนะปีซ่า หนึ่งศูนย์ ชนะนาโปลี หนึ่งศูนย์ ชนะเจนัว สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับปีซ่าไป สองสอง นะครับโดยในห้าเกมในบ้านครับผมยิงไปหกเสียหกนะครับสำหรับทางโตริโน่ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโคโมครับห้านัดหลังสุดนะครับฟอร์มการเล่นถือว่าก็ดีเช่นกันนะครับชนะสองเสมอสามและยังไม่แพ้นะครับโดยเป็นการชนะยูเว่ครับ สองศูนย์ เสมอกับปาม่า ศูนย์ศูนย์ ชนะเวโรนา สามหนึ่ง เสมอกับนาโปลี ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับกายาลี ศูนย์ศูนย์ นะครับในสองเกมก็ฟอร์ม drop ลงไปนะส่วนและในห้าเกมนี้ครับยิงห้าเสียหนึ่งนะครับสำหรับทางโคโมส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดหลังสุดครับก็ไม่ดีไม่แย่เน้นหนักไปทางเสมอนะครับผมโดยเป็นการแพ้ให้กับโบโลญญาครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะฟิออเรนติน่า สองหนึ่ง เสมอกับอัตแลนตา หนึ่งหนึ่ง เสมอปาม่า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอนาโปลี ศูนย์ศูนย์ โดยในห้าเกมเยือนครับยิงสามเสียสามนะครับสำหรับทางโคโมถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับโตริโนและโคโมส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันครับคู่นี้อยู่ โคโมอยู่อันดับเจ็ดครับผมแข่งสิบเอ็ดชนะสี่เสมอหกแพ้หนึ่งเกม ยิงสิบสองเสียหกมีสิบแปดแต้มนะครับ และโตริโน่ครับอยู่อันดับสิบสองนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสามเสมอห้าแพ้สามยิงสิบเสียสิบหกนะครับมีสิบสี่แต้มนะครับ และในส่วนของราคาคู่นี้ครับราคาเปิดมานะครับให้ทางโคโมต่อที่ราคาปอนะครับผมก็เป็นราคา อ่ามีราคาขาวนะครับมีราคาลบสิบนะครับผมอ่าเป็นขาวกับลบสิบนะครับส่วนใหญ่เป็นราคาขาวกับลบสิบนะแต่ราคาปัจจุบันครับยังคงยืนพื้นอยู่ที่ราคาปอนะครับแต่มีการปรับอ่าค่าน้ำลดลงกับสูงขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีการปรับน้ำลดลงให้กับทางเจ้าบ้านอย่างโตริโน่ลดลงนะครับแล้วก็ปรับสูงขึ้นให้กับทาง โคโมนะครับผมตอนนี้จากราคาขาว กับลบสิบตอนนี้เป็นราคาลบสิบแล้วนะครับผมซึ่งเป็นราคาที่สูสีกันทั้งคู่นะ และในส่วนของราคาหน้าเสือสำหรับคู่นี้ครับเป็นเช่นไรเราไปดูกันครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับโคโมเปิดราคาต่อมาที่ราคาปอน้ำขาวนะครับเป็นขาวไปปลายๆนะครับก็จ่ายอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับส่วนโตริโน่ครับจ่ายอยู่ที่เก้าสิบแปดจากราคาเปิดทีแรกนะครับเปิดมาเป็นปอขาวนะครับแล้วก็ไหลลงมานะครับเป็นปอลบสิบตอนนี้ก็กลายเป็นปอ ขาวไปปลายก็ถ้าจะตีจริงๆก็ลบสิบได้นะครับผมซึ่งอ่าราคานี้ก็ยังให้โคโมเหนือกว่าทางโตริโน่เล็กน้อยนะครับและในส่วนของราคารองครับอย่างราคาครึ่งลูกเนี่ยเป็นราคาน้ำคูณสองนะครับลบแปดสิบเอ็ดส่วนราคาเสมอนะครับผมเป็นเจ้าบ้านนะครับต่อเสมอน้ำ อ่า ลบสิบนะครับเป็นน้ำคูณสองนะครับผมและในส่วนของราคาหนึ่งอ่าหนึ่งคูณสองนะครับตรงนี้ก็เปิดมาให้ทางโคโมมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าเล็กน้อยนะครับโดยจ่ายอยู่ที่สองบาทยี่สิบหกสตางค์นะครับส่วนโตริโน่จ่ายสามบาทสิบห้าสตางค์และเสมอจ่ายสามบาทสิบสตางค์นะครับถ้าหากมองจากราคาตรงนี้ก็ยังมองว่าทางโคโมเหนือกว่าทางโตริโน่เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเมื่อมองจากฟอร์มการเล่นด้วยแล้วเนี่ยโตริโน่ก็มีฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยไม่แย่เลยนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านแพ้เพียงแค่เกมเดียวชนะสามและก็เสมอหนึ่งส่วนทางโคโมครับก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่แย่นะครับซึ่งถ้าเทียบแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับวันนี้อ่าสำหรับคู่นี้นะครับผมเกมนี้นะครับบังก็มองว่าคู่นี้กินกันไม่ลงนะครับผมน่าจะออกไปทางเสมอซะมากกว่านะครับฉะนั้นครับบังก็มองว่าทางโตริโน่เนี่ยก็น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับผมฉะนั้นคู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางโตริโน่ทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับคู่ที่สองนะครับผมใครชอบโตริโน่ก็กดสามนะครับส่วนใครชอบโคโมกดสี่นะครับผมเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่ที่สองครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันคู่สุดท้ายเลยนะครับผมไปครับผม และในส่วนคู่สุดท้ายครับผมแรงพบกับมองเปรีเย่คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าส่วนผลงานของสองทีมนี้ครับเจอกันมาสิบนัดหลังสุดในช่วงของปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ทางแรงครับเอาชนะไปได้สามเกมเสมอห้าและแพ้สองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่แรงเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมโดยช่วงหลังเนี่ยก็ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปนะครับแล้วก็หนักไปทางเสมอนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วน ฟอร์มเจ้าบ้านครับอย่างแรงนะครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเป็นการเสมอทรัวครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะบูโรส หกสอง แพ้ให้กับ ยู เอส แอล ดันเคอร์ สองหนึ่ง ชนะบาสเตีย สามหนึ่ง แล้วก็ชนะโอปแพมนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับในบอลถ้วยโดยในห้าเกมนี้ครับแรงยิงไปสิบเอ็ดนะครับเสียห้านะครับสำหรับทางแรงส่วนฟอร์มในบ้านครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเป็นการชนะเลอมองครับ หนึ่งศูนย์ ชนะแกรกมองฟุต สี่หนึ่ง นะครับแพ้ให้กับ เกรโนเบิลฟุตนะครับ สี่สอง เสมอทรัว ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับ ยู เอส แอล ดันเคอร์ สองหนึ่ง โดยในบ้านครับสามเกมล่าสุดนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งนะและในห้าเกมในบ้านครับผมยิงไปแปดเสียเจ็ดนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมองเปริเย่ครับห้านัดหลังสุดนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวชนะสี่เสมอหนึ่งและยังไม่แพ้นะครับโดยเป็นการชนะนองซี่ สี่หนึ่ง เสมอกับแกลกมองฟุต หนึ่งหนึ่ง ชนะ โลเดสอาเวลอนนะครับ สองศูนย์ ชนะอาร์ซี หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอาร์คเดย์นะครับ สองศูนย์ นะครับโดยในห้าเกมนี้ครับยิงสิบเสียสองนะครับสำหรับทางมองเปริเย่ ส่วนละฟอร์มเกมเยือนครับห้านัดนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่ง โดยเป็นการแพ้ให้แก่แกงกองนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะสตาร์ทลาวันลัวนะครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะ ยู เอส แอล ดันเคอร์ หนึ่งศูนย์ เสมอแกรกมองฟุต หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะอักเดย์นะครับ สองศูนย์ นะครับโดยในห้าเกมเยือนครับยิงห้าเสียสองนะครับสำหรับทางมองเปริเย่ก็ถือว่าฟอร์มคู่นี้นะครับมองเปริเย่ก็ดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบฟอร์มกันแล้ว ส่วนตารางคะแนนสำหรับคู่นี้ครับตอนนี้มองเปริเย่ครับอยู่อันดับสี่นะครับแข่งสิบสี่ชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สี่ยิงสิบเจ็ดเสียสิบสองมียี่สิบสี่แต้มส่วนแรงครับอยู่อันดับเจ็ดนะครับแข่งสิบสี่ชนะหกเสมอสี่แพ้สี่ยิงยี่สิบหกเสียยี่สิบมียี่สิบสองแต้มนะครับถ้ามองเปริเย่ชนะนะครับก็จะขึ้นไปเป็นอันดับสอง นะครับขึ้นไปเป็นอันดับสองแต่ก็ต้องไปดูที่ลูกประตูได้เสียนะครับส่วนทางแรงนะครับถ้าชนะเกมนี้ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับสี่นะครับผมอ่าฮะส่วนราคาคู่นี้ครับเปิดมานะครับยกให้กับเจ้าบ้านอย่างแรงนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับเป็นราคาน้ำลบห้านะครับผมเป็นราคาน้ำลบห้าแล้วก็มีลบสิบนะครับตรงนี้ก็เป็นราคาที่ไม่ได้เปรียบนะครับสำหรับทางเจ้าบ้านอย่างแรงและราคาปัจจุบันนะครับ หลายๆเจ้ายังคงยืนพื้นอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ก็เริ่มมีการปรับค่าน้ำลดลงทั้งสองฝั่งนะครับผม โดยมีการปรับลดลงให้กับทางแรงนะครับบางเจ้าบางเจ้าปรับสูงขึ้นนะครับก็เป็นราคา ลบสิบกับลบห้านะครับในราคาครึ่งลูกและบางเจ้านะครับมองว่าราคาครึ่งลูกเนี่ยดูตึงไปนะครับก็มีการปรับลดลงครับจากครึ่งลูกมาเป็นราคาปอนะครับแต่ในส่วนของราคาปอเนี่ยเป็นราคาน้ำขาวนะครับ เป็นราคาน้ำขาวซึ่งเป็นราคาที่มีโอกาสมากกว่านะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างแรงแต่ในส่วนของราคาหน้าเสือครับคู่นี้เป็นเช่นไรไปดูกันครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับตอนนี้แรงต่อที่ราคาปอน้ำขาวนะครับจ่ายแปดสิบเอ็ดนะครับส่วนมองปริเย่นะครับเป็นราคาน้ำแดงนะครับลบเก้าสิบหกครับจากราคาทีแรกที่เปิดมานะครับเป็นครึ่งลูกลบห้านะครับลบห้าแล้วก็ไหลมาเป็นครึ่งลูกนะครับลบห้าเช่นเดิมนะครับแต่ราคากลางครับตอนนี้ครับจากครึ่งลูกนะครับดูจะตึงไปนะครับก็เลยไหลลงจากราคาต่อไหลลงนะครับจากครึ่งลูกมาเป็นราคาปอนะครับและมาเป็นราคาน้ำขาวนะครับผมตรงนี้และในส่วนของราคาครึ่งลูกนะครับก็เป็นราคาน้ำคูณสองนะครับลบห้านะครับตรงนี้สำหรับทางแรงและในส่วนของราคาคูณหนึ่งคูณสองนะครับตรงนี้ก็ยังมองว่าทางแรงเนี่ยมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าทางมองปริเย่อยู่เล็กน้อยนะครับโดยจ่ายอยู่ที่สองบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับและมองปริเย่จ่ายสามบาทสามสิบห้าสตางค์แล้วก็เสมอจ่ายอยู่ที่สามบาทห้าสตางค์นะครับผมถ้าหากมองจากราคาตรงนี้ปอเนี่ยน้ำขาวเนี่ยตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทางแรงเนี่ยน่าลุ้นน่าเชียร์ทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเมื่อเทียบฟอร์มการเล่นของสองทีมนี้ บางมองว่าทางฟอร์มช่วงนี้ มองบาริเย่เนี่ยมี มีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าทางแรงเล็กน้อยนะแม้ว่าวันนี้แรงจะเล่นในบ้านแต่ฟอร์มการเล่นเกมเยือนของทางมองปริเย่ก็ไม่ได้แย่นะครับฉะนั้นเกมนี้บางมองว่าทางมองปริเย่ก็น่าจะเอาเอาอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับบางเลยมองว่าเกมนี้ ทางมองปริเย่น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับผม ดังนั้นบางแนะนำครับเชียร์ไปทางมองปริเย่นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรสำหรับคู่สุดท้ายนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับใครชอบแรงกดห้าส่วนใครชอบมองปริเย่กดหกได้นะครับ เอาละครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสามคู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกนะครับแมนยูพบกับเอเวอร์ตันนะครับคู่แรกบังแนะนำเชียร์ไปทางแมนยูนะครับคู่ที่สองโตริโนพบกับโคโมคู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางโตริโนและคู่สุดท้ายครับแรงพบกับมองเปริเย่คู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางมองเปริเย่นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับสามคู่ที่บังนำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้ก็ร่วมกันคอมเมนต์มาได้นะครับว่าใครชอบทีมไหนใครชอบบอลต่อใครชอบบอลรองนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับเช่นเคยครับเป็นเพียงแนวทางและ guideline ในการประกอบการตัดสินใจสำหรับทุกท่านนะครับผมใครชอบก็จัดขัดก็สวนหรือปล่อยผ่านไปได้นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันนะครับสวัสดีครับ